กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม เอส เอฟ อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นปืนที่แบบปืนแจกฟรี แต่สวยอยู่นิดนึง มาเดี๋ยวเรารอห้องเลยดีกว่า ไป มาเอ้ย ตายไปดิ เฮ้ย ตรงสะพานมาแน่เห็นแล้วเห็นแล้ว แกทำอะไร
Special point.
ตายไปดิ
Double kill.
ขออนุญาตฟันนะ ขออนุญาตฟันนะเอ้ย เอ้ยนี่เอื้อตาย ไอ้บ้า ผ่านมีเพื่อนยิงเลย อ้าว อ๋อ เสียงหลัง อ่า ตรงนี้น่าจะมี มีวะ อืม ซ้ายมือน่าจะมา เอ้ย เงียบจังวะ ตายไปดิ อยู่ไหนหมด ตาย ตาย
Double kill.
ใส่ศูนย์ก่อน เอ้ย นะ ตาย เฮ้ย โอ้โห เอื้อหลบไม่ทัน อืม ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อน ตามหลังไปติดติด อุ้ย โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย เอ้ย โอ้ย ไม่ตาย เฮ้ย โอ้โห โคตรลม อุ้ย ในห้องมีแต่ตัวถึก เอาไงดี นี่ฟันไปดิ เอื้อ โดนหลัง ไอ้บ้า เอาดิยิงไปดิ ไหน อยู่ไหนหมด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตายคู่ไปดิ ถึกเท่ากันเลยดิ เฮ้ยเฮ้ยโห โอ้โห อืม มาดิ มาดิ แกจะทำอะไร โอ้โห ขออนุญาตฟันเลยแล้วกัน ขออนุญาตฟันนะ ใส่ศูนย์ก่อน เดี๋ยวจะมีใครเกิดมาไหม โอ้ย สะพานน่าจะมี นี่ไง บอกแล้วสะพานมี ไปดีกว่า ไปเกียนเขาดิอุ้ย อุ้ย เอื้อโดนหลัง ไอ้บ้า ไปเลยเพื่อน มาแน่ เออโอ้โหสไน สไนเขานัดเดียวตายเลย อ้าวทำไมหลุด ตาย เอ้ยหลังเอ้ย ตาย เอื้อไม่ตายไอ้บ้า น่าจะมีดไปเกียนเขานะ อยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอืม ตาย เออมาขอ อนุญาตฟันนะ ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อนอุ้ย ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนเออมาแล้วหมดมาแล้ว อืออือ มาดิ เอ๊ะ เอ้ย เอ้ย เออไม่โดน เอาเลยเพื่อน เฮ้ยโหเกิดตรงนี้เลยเหรอ ไหนอยู่ไหนหืม ตรงนี้น่าจะมี ขออนุญาตเลยแล้วกัน ขออนุญาตแล้วกัน เอ้ย เออ ขออนุญาตแล้วกัน
Double kill.
ใส่สูก่อน ตรงนี้น่าจะมาเอ้ยโอ้โห อืมอืมอืมเออไม่ตาย มีมีแต่คนแต่งตัวโหดทั้งนั้นเลย ซ้ายมือมี เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทำอะไรเพื่อน อ่าขออนุญาตเลยแล้วกัน อือกระสุนหมดขอโทษแล้วกันนะเพื่อนเอ้ย เสียงจากไหน เอ้ย เอ้ยเอ้ยเออ โคตรเกรียนเอ้ยโอ้โห เอาไงดีเพื่อน เออมาแล้ว ตาย เฮ้ยโอ้โห ฝันดีอ้าวทำไมตายง่ายยัง ไปแล้วกูกูมั่วแล้วกูมั่วแล้วกู กูเกลียดมีดแล้วเพื่อนเอื้อ หลังเพื่อนหลังเออ เอ้ยยาวมาอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนอะ เอ้ย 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 เกือบไม่ตาย ใช้กระสุนก็เลยด้วย อยู่ไหน เอ้ยโอ้โหเออ เออตายไอ้บ้าอีกห้าตัวเองไป รีบๆเกิดหน่อยเพื่อน เอื้อโดนหลัง ไอ้บ้าเอ้ย เนี่ย ตัวนี้เสร็จผมแน่ อยู่ไหนวะ เอ้ย มาแน่มาแน่ มาดิ ทำอะไรเพื่อน อืออืออือมาดิ มาอีกไหม เฮ้ยเสร็จสูงก็เอ๊ะเสียงมันวิ่งมา นี่ไงมาดิอ่ะมาดิ ไอ้บ้าเอ้ย ตาย ตัวท้าย อยู่ไหนหมด อยู่ไหนเพื่อน อยู่ไหน เอ้ยโอ้โหไม่โดน เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหขอ อนุญาตฟันนะเพื่อนเอ้ยเอ้ย จบเกม